สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีนะคะเช้าวันที่ ยี่สิบห้านะคะ ยี่สิบห้า มีนานะคะ สองห้าหกสี่ นะคะ วันนี้นะคะคุณแม่ว่างนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศแบบว่าค่อนข้างดีนะคะ จริงๆช่วงนี้อากาศดีตลอดนะคะ เพราะว่ามันเข้าสู่หน้าสปริงแล้วเนาะ มันเข้าสู่หน้าสปริงแล้วนะ หน้าฤดูใบไม้ผลิอะค่ะ วันนี้นะคะคุณแม่ก็ เตรียมอาหารเช้าให้แฮร์รี่นะคะ ตอนเช้านะคะ ทานข้าวเช้าเสร็จเนี่ยก็ไปส่งเขาเองนะคะ เพราะว่า คุณแม่ไม่ได้ทำงานแล้วนะคะงานมันมันจบไปแล้วเนาะ มันงานแค่สามอาทิตย์อะ มันเป็นงานแบบว่าสั้นๆเนาะ สามอาทิตย์ แล้วก็ทีนี้เนี่ยแม่ก็ไปส่งแฮร์รี่เขาเสร็จนะคะแม่ก็กลับมาแล้วก็ทำงานบ้าน แล้วก็คุณแม่วันนี้คุณแม่ก็ว่างนะคะ คุณแม่ก็เลย อยากจะมา มีเรื่องเล่านะคะ แบบว่าให้ให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็คืออยากจะมาแชร์เนาะ อยากจะมาเล่าว่าที่คุณแม่ไปทำงานมาสามอาทิตย์เนี่ย คุณแม่แบบว่าได้ตังค์เท่าไหร่ แล้วทำไมแบบว่าคุณแม่ทำแต่งานแบบว่าทำไมงานคุณแม่แบบเป็นงานแบบสั้นๆตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คุณแม่จะบอกว่าคุณแม่เนี่ยทำงานเนี่ยก็คือมันเป็นแบบว่า part time เนาะค่ะ ไม่ได้เป็นงาน full time นะคะ มันก็จะมีเป็น job มาให้เราเรื่อยๆอะค่ะ job แบบว่าทีละ สองสาม อาทิตย์หรือว่าเป็นเทอมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยงานในเนี้ยมันจะดีหน่อย เพราะว่ามันจะได้ชั่วโมงอะค่อนข้างแบบเยอะนะคะ แต่แต่มันแค่สาม week ก็จริงนะคะ แต่ว่ามันได้ชั่วโมงเยอะนะคะ อาทิตย์หนึ่งเนี่ยคุณแม่ทำงานนะคะ ตกประมาณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ ทำวันละห้าชั่วโมงนะคะ จันทร์ถึงศุกร์เนาะ ค่ะ คุณแม่ก็ เคยเล่านะคะไอ้คลิปที่แล้วนะคะว่าคุณมันเกี่ยวกับอะไรนะคะ ก็วันนี้คุณแม่ก็จะมาเล่านะว่าที่คุณแม่ไปทำสามอาทิตย์เนี่ยคุณแม่ได้ตังค์เท่าไหร่นะคะ คุณแม่ได้ตังค์เท่าไหร่นะคะ ก็ที่เนี่ยนะคะงานแบบว่าเอ่อเขาเรียกรายได้ขั้นต่ำของที่เนี่ยมันจะอยู่ที่ชั่วโมงละนะคะ ชั่วโมงละ แปดจุดเจ็ดสอง นะคะ แปดจุดเจ็ดสอง ก็เอ่อ ถ้าอยากรู้นะคะเพื่อนๆก็ลองเอากดเครื่องคิดเลขดูนะคะ แปดจุดเจ็ดสอง เนี่ยคูณ ยี่สิบห้า ชั่วโมงนะคะ คุณแม่ทำสามอาทิตย์นะคะ คุณแม่ก็เอ่อ ก็พอได้ค่าค่าอาหารไทยเนาะ พอได้ค่าอาหารไทยแล้วก็ได้ค่าค่าใช้จ่ายส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบช่วยแบ่งเบาภาระสามีนะคะ คุณแม่ก็ อ่าจริงๆอยากจะจริงๆเนี่ยอยากจะทำอาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ เพราะว่าอาทิตย์นี้เนี่ยเอ่อยังไงอะคะ เอ่ออาทิตย์หน้ากับอาทิตย์ถัดไปเนี่ยก็คือจะเป็นโรงเรียนหยุดนะคะฮอลเอ่อเขาเรียก school holiday เนาะก็คือเราก็จะไม่ได้ทำงานอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าเราจะต้องติดเลี้ยงลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆอยากจะได้แบบว่าอาทิตย์นี้อีกอาทิตย์หนึ่งแต่คือมันงานมันไม่มีแล้วอะไรเงี้ยก็ก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คุณแม่ก็รอนะคะ รอว่าเทอมหน้าเนี่ยเขาแบบว่า เอ่อจะ ที่บริษัทเนี่ยเขาจะโยนงานอะไรมาให้คุณแม่อีกนะก็รอนะคุณแม่ก็ชอบนะคะงานที่แบบโรงเรียนนะคะงานโรงเรียนเนาะเพราะว่ามัน match กับแบบว่าเอ่อเราก็จะได้มีเวลาดูแลลูกนะคะทีนี้จะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแบบว่า เอ่อทำไมคุณแม่แบบว่าไม่ทำงานแบบหางานที่มันเป็นเต็มเวลา full time หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแม่ก็จะบอกว่าจริงๆ full time เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแม่จะไม่อยากไม่อยากไม่อยากได้งาน full time นะคะจริงๆก็อยากได้นะคะ แต่คือทีเนี้ยด้วยความที่คือแม่ก็คุยกับคุณพ่อแฮร์รี่เนาะก็ปรึกษากันนะคะคือพ่อแฮร์รี่เนี่ยเขาก็ทำงานแบบว่าเต็มเวลาอยู่แล้วนะคะแล้วทีเนี้ยถ้าคุณแม่ไปทำงานเต็มเวลาอีกเนี่ยเราก็จะไม่มีเวลาแบบว่าเลี้ยงลูกนะคะแล้วเราต้องจ้างคนเลี้ยงลูกซึ่งคุณแม่ก็เราก็แบบว่า research search ดูแล้วเนี่ยค่ะค่าใช้จ่ายในการที่จะแบบว่า เอ่อฝากเขาเลี้ยงลูกอะวันหนึ่งเนี่ยมันตกเกือบเกือบสี่สิบเลยนะคะเกือบสี่สิบเลย สี่สิบปอนด์ทีเนี้ยถ้าเราสี่สิบปอนด์ทุกวันสมมติว่าถ้าถ้าวันหนึ่งเราไปทำงานได้ร้อยกว่าแล้วเรามาจ่ายสี่สิบแล้วก็มันเราไม่มีเวลาอยู่กับลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งเนี่ยคือคุณแม่อยากจะบอกว่าสำหรับที่นี่นะคะการการจ่ายภาษีของของคนที่เนี่ยก็คือถ้าคุณมีรายได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อปีนะคะก็จะต้องจ่ายภาษีนะคะก็คือคุณแม่ไม่แน่ใจน่าจะสตาร์ทที่อย่างคุณแม่นะคะมันจะหักไปในสลิปเนี่ยคือมันจะหักไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคือเหมือนประมาณว่าถ้ารายได้คุณถึง หนึ่งหมื่นสองพัน ปอนด์ต่อปีถ้านับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า ก็จะโดนหักภาษีเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันไม่ได้เหมือนที่บ้านเรานะคะที่สตาร์ทที่ ห้าสิบ สิบห้า อะไรอย่างงี้เนาะเออไปตาม step เนาะแต่ที่เนี้ยคือ step แรกก็คือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะถึงสูงสุดแม่ไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่ สามสิบ หรือ สี่สิบ อะไรประมาณนี้เนาะค่ะทีนี้เนี่ยก็คือมันเหมือนเราทำงานแล้วมันจะไม่คุ้มอะค่ะ เหมือนเรา อ่าเราจะโดนภาษีตรงนั้นด้วยแล้ว แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราแบบไม่อยากไม่อยากจะโดนภาษีนะคะคือเราก็อยากจะแบบว่า คือถ้าเราได้งานเนาะถ้ามีที่ไหนแบบ offer มาให้เราอะไรเงี้ยแต่คือมันก็ไม่มีไงคะ <laughs> คือคืองานเนี่ยมันก็หายากด้วยเนาะค่ะเพราะเราภาษาอังกฤษก็ไม่ได้เก่งอะไรเงี้ยเราเป็นต่างชาติเนาะค่ะ เอ่อทีเนี้ยเนี่ย เอ่อ คือถ้าเราไปทำงานนะคะเราต้องมาโดนหักภาษีแล้วก็เราก็ไม่ได้มีเวลาแบบว่าเลี้ยงลูกเราจะต้องส่งลูกไปให้คนอื่นเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะไหนจะความแบบว่าไว้ใจเหรอเขาจะเลี้ยงลูกเราดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือคือจริงๆมันก็ safe อะค่ะถ้าเปรียบเทียบกับที่เมืองไทยเนาะเพราะว่าที่เนี่ยค่ะชายชายไมเดอร์ที่เนี่ยคือเขาจะมีการที่คุณจะรับเลี้ยงเด็กได้เนี่ยมันจะต้องมีอะไรที่แบบว่า ใบ certificate หรืออะไรพวกเนี้ยที่แบบว่ารองรับเนาะที่แบบว่าเออคุณจะต้องผ่านอะไรบ้างอะไรเงี้ยถึงจะได้แบบว่าแล้วก็ต้องอยู่ภายใต้เอ่อเหมือน register ผ่านไอ สำนักงานเขตอะค่ะประมาณนั้นเนาะสำนักงานเขตเอ่อ council อะไรเงี้ยค่ะค่ะก็ก็มันก็ค่อนข้างจะ safe อะค่ะถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเรานะแต่ก็คือประเด็นก็คือนั่นแหละค่ะมันก็แบบว่าหลายตังค์เนาะวันละสี่สิบปอนด์ถ้าคิดเป็นชั่วโมงนะคะอย่างเช่นอย่างแฮร์รี่เนี่ยเขาไปอย่าง Breakfast Club นะคะ ที่โรงเรียนเนี่ยมันก็จะถูกหน่อยชั่วโมงหนึ่งเนี่ยสี่ปอนด์นะคะแต่ถ้าเราจ้างคนที่เป็น childminder เลี้ยงเนี่ยก็ประมาณบางทีก็สี่ห้าหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าเป็นวันเนี่ยมันก็จะตกวันละ ประมาณสามสิบกว่าเกือบสี่สิบเนาะค่ะมันก็แพงนะคะคุณแม่ก็เลยเราก็เลยคุยกันคุณพ่อแฮร์รี่ว่าเอองั้นก็เราก็ทำงานแบบนี้แหละเป็น part time แบบเนี้ยมันมันก็ดีแล้วนะคะได้ เออเดือนหนึ่งก็อาจจะได้เจ็ดแปดร้อยหรืออะไรเงี้ยถ้าเราทำแบบว่ายี่สิบห้าชั่วโมงนะคะค่ะถ้าเราแบบว่าได้แบบว่าโชคดีได้ได้ได้ job ที่มันแบบว่ายี่สิบห้าชั่วโมงหรือสามสิบชั่วโมงอะไรเงี้ยค่ะมันก็แบบว่ายังอยู่ยังอยู่ในไม่เกินหนึ่งพันสองอ่าหนึ่งพันสองร้อย ต่อต่อเดือนเนาะค่ะ มันก็จะดีกว่านะคะ แต่แต่ในขณะเดียวกันก็คือถ้ามีที่ไหนแบบ offer มาเนี่ย <laughs> ก็แบบว่าคุณแม่ก็จะแบบว่าก็จะลองดูนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็ไม่ได้มีด้วยไงคะเนาะอืมค่ะประมาณนั้นเนาะค่ะ ก็ เออก็เนี่ยค่ะไปทำสามอาทิตย์นะคะก็ได้ได้ค่าแบบได้ค่าขนมได้ค่าอาหารไทยอย่างเงี้ยได้ ค่าใช้จ่าย ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้เราแบบว่าช่วยแบ่งเบาภาระสามีนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะวันนี้คุณแม่ก็อยากจะมาเล่าเนี่ยค่ะว่าสาม week เนี่ยได้ตังค์เท่าไหร่อะไรเงี้ยซึ่งเพื่อนๆก็ลองไปกดดูนะคะค่าแรงขั้นต่ำที่ที่เนี่ยที่อังกฤษเนี่ยเออเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วต่อชั่วโมงเขาก็จะคิดเป็นชั่วโมงเนาะค่ะ อืมมันก็เหมือนกับที่เมืองไทยแหละแต่ที่เมืองไทยส่วนมากก็จะคิดเป็นรายวันมากกว่าเพราะว่าถ้า เป็นชั่วโมงก็ไม่ไหวเนาะเพราะว่ามันก็ เอ่ออืมยังไงอะคะมันก็แตกต่างแตกต่างนะคะคือที่นี่รายรายได้ขั้นต่ำค่อนข้างที่จะ เรียกว่าสูงนะคะพอสมควรเนาะค่ะ ก็ประมาณนั้นนะคะยังไงนะคะคุณแม่ก็เอ่อ ฝากเพื่อนๆนะคะกดแบบว่าติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะคุณแม่ไหมในอังกฤษนะคะ mommy Mai England อ๋อลิ้นพันนะ mommy Mai in England นะคะถ้าคุณแม่มีเวลานะคะอย่างวันนี้คุณแม่ก็มีเรื่องอะไรที่แบบว่าเป็นใหม่ๆหรืออะไรอัปเดตอะไรเงี้ยคุณแม่ก็อยากจะมาเล่านะคะแต่ถ้าเกิดว่าไม่ เอ่อเราก็ต้องอยู่ในอารมณ์ในโหมดที่แบบว่ามันแบบว่า โหมดที่แบบว่าเขาเรียกไง เออ happy ด้วยนะคะถ้าเราไม่ happy เนี่ยก็ไม่อยากจะมาเล่าเนาะไม่อยากจะมาเล่าแบบว่าไม่อยากจะมาอยู่ในหน้าจออะไรอย่างนี้เนาะค่ะ ก็ คุณแม่นะคะวันนี้คุณแม่ใส่แว่นนะคะเพื่อนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่อยู่ในบ้านทำไมต้องใส่แว่นไอห้องนี้มันเป็นห้อง conservatory เนาะข้างบนเป็นกระจกนะคะแล้วบางทีอย่างบางวันเนี่ยอย่างวันนี้บางทีมันมีแดดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะจ้าตานะคุณแม่ก็เลยต้องใส่แว่นนะคะแต่เนี่ยค่ะเปิดแว่นออกมาก็ทำไมคะ สวยเหมือนเดิมใช่ไหมคะ <laughs> ก็ คุณแม่ก็เนี่ยก็ใส่แว่นเนาะเพราะว่าบางทีมันจ้าตานะค่ะ ก็น่าถ้าคุณแม่ว่างๆนะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆเนาะอาจจะทำอาหารบ้างอะไรบ้างอะค่ะ ค่ะโอเคค่ะยังไงก็สำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะยังไงนะคะก็อยากให้เพื่อนๆนะคะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะตอนนี้นะที่เมืองไทยนะคะก็น่าจะหลายๆคนเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนก็อาจจะมีโอกาสที่จะได้แบบว่าจะได้วัคซีนกันแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับคุณแม่เนี่ยก็ได้ไปแล้วหนึ่งเข็มเนาะค่ะก็ได้รับไปแล้วหนึ่งเข็มเมื่อวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะก็แต่ช่วงนี้มันก็เป็นหน้าสปริงด้วยนะคะมันก็แบบว่าอากาศมันอุณหภูมิมันเริ่มที่จะอุ่นขึ้นอะไรเงี้ยก็คิดว่าไวรัสมันน่าจะไม่ spread ที่นี่แต่ก็กลัวเหมือนกันนะคะกลัวเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเอ่อเขาเรียก third wave ใช่ไหมคะที่แม่ไม่แน่ใจที่อิตาลีหรือที่ฟรานซ์หรือที่อะไร น่าจะอิตาลีนะคะก็ อ๋อ no ที่เยอรมันนะคะเยอรมันก็ล็อกดาวน์นะคะไปจนถึง cover แบบว่าเทศกาลอีสเตอร์เลยนะคะก็คุณแม่ก็หวังนะคะว่ามันจะไม่มา spread ที่นี่นะคะเป็น third wave อีกเพราะว่าคุณแม่ก็หวังว่าเดี๋ยวเทอมหน้าเนี่ยคุณแม่ก็อยากจะได้ทำงานนะคะซึ่งถ้าเกิดมันล็อกดาวน์อีกเนี่ยคุณแม่ก็จะแบบว่าจะ sad มากๆเลยเนาะคุณแม่ไม่อยากแบบว่า คือมันเซ็งอะค่ะมันเซ็งเนาะอ่าค่ะ ค่ะก็อากาศอุ่นขึ้นนะคะก็น่าจะไวรัสก็น่าจะแบบว่าเริ่มจะเงียบๆนะคะก็ น่าจะแบบว่าไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะสำหรับที่เมืองไทยนะคะแต่ก็ ยังไงนะคะเพื่อนๆก็ดูแลสุขภาพด้วยนะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะเพราะว่า คลิปเริ่มจะยาวแล้วเนาะเริ่มจะยาวแล้วเริ่มจะน่าเบื่อนะคะยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะติดตามคุณแม่ใหม่ในอังกฤษนะคะ Mommy Mai in England นะคะกดไลค์กดแชร์นะคะ subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้คุณแม่ด้วยนะคะถ้าชอบนะคะแต่ถ้าไม่ชอบคลิปคุณแม่ก็ไม่เป็นไรเนาะก็ข้ามๆไปนะคะโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะทุกคนบ๊ายบายค่ะ take care นะคะบาย